เจ้าเจ้า
แล้วก็สิได้ย้ายครัวมาอยู่บ้านเกิดที่บ้านนี่
โดย
อยู่นำเอื้อยนำ
เลย
แต่ว่าปันบ่ปันก็ย่านะเนาะเฮาก็
นี่เฮาเนาะ
โดย
เลย
บ่ปันก็ย่าเพิ่นเฮาก็เพียงเฮาก็อยากมาเนาะ
ตัดสินใจมาเนาะมา
โดย
เพิ่นบ่ห้ามบ่
ก็ห้ามอยู่แต่เพิ่นก็
กะสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบอร์สุขุทุกคนเนาะ FC ทุกท่านว่าอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะกะยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวสีพอง channel พี่น้องเอ้ย นะมื้อนี้บ่าวสีพองกะ ได้มาหา หรือว่ามาอัปเดตสาวเตี้ยเพิ่นเนาะ แล้วก็สิมาถ่ายทำทาง เฮือนชานเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่ปัจจุบันนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแหละเพิ่นว่าสิมาอยู่ทางเฮือนน้ำเอื้อยเพิ่นเนาะ เฮือนเอื้อยเพิ่นก็คือ อยู่ ทางหลังบ่าวสีพองนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ว่าเพิ่น อยู่น้ำเอื้อยเพิ่นเนาะเฮือนหลังที่ว่าเอื้อยเพิ่นอยู่เนาะ แล้วเฮาก็สิไปทักทาย สบายดีเพิ่นนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากนำหน่อยเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสีพองเนาะเพื่อชมคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่ะเฮาก็สิไปทักทายสบายดีเพิ่นนำกันเนาะ พ่อพี่น้องไปกันเลย
อ่ะโดยอ่ะสบายด
สบายดี
สบายีดีสบายดีลูกหลา
โดยสบายดีนางน้อย
สบายดีไหม
สบายดีนางน้อย
สวัสดี
เออ
คือบ่ปากบ่
อืม
หืม
คือบ่ฝาก
บ่เห็นปากจักเทื่อเนาะมาเทื่อใดก็สาวน้อย
โดยป้าลูกนอนบ่
โดย
พี่น้อง นอนคาตักเลยลูกเพิ่น
นอนแต่เช้าเนาะ
แม่น มันก็บ่แม่นเช้าได้ว่าสิพอ
ฮะ
บ่ได้แม่นเช้าเด้อ
เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงเลย
แม่น
โอ้
เวลาเด็กน้อยนอนนั่นเนาะ
แม่น
แม่นแม่นแม่นเนาะ
ได้บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่บัดนี้
บ่ได้ไป
โอ้เนาะ
ผักบ่
เฮาก็ได้เข้ามาเป็นครั้งที่สอง
โดย
ผักเนาะบัดนี้
เมื่อวานนี่ใช่เมื่อวานไปใช้เมื่อวานไปเกี่ยวเขากันบ่
ปั่นข้าว
โอ
โอ้ปั่นเรียบร้อยแล้ว
้
โดย
ได้เท่าไหร่เนาะ จักชอบ
60
โอ้60ถือว่าแล้วเบิดเลยบ่มัน
แล้วล่ะบ่บัดนี้
โดย
โอ
โอ้
แล้วเบิดแล้ว
เจ้าเจ้า
ได้เรียบร้อย
โดย
โอ้เนาะ
กินข้าวกินน้ำนะบ่มื้อนี้
ยัง
โอ้ท่านได้กินข้าวเที่ยง
โดย
โอ้ข้าวเช้าได้กินนะบ่
ข้าวเช้ากินแล้ว
ทำหยังเด้มื้อนี้
กินหนึ่งผักกับแจ่ว
โอ้แนวแซ่บ
โอ้หนึ่งผักกับแจ่ว
กะแซ่บเด้เนาะหนึ่งผักเนาะ
โดย
อันเล็กน้อยนี่ก็กินหนึ่งผักกับแจ่วกันบ่นี่
โดย
โอ้กินเผ็ดได้เนาะ
โดย
ถือว่าเก่งได้เพิ่นกะ
เจ้าเจ้า
อืม คือว่าได้เนาะคัดบ่กินสิกินหยัง
<laughs>
ของพ่อแม่ว่าได้ไปหาหยังเด้เนาะ
ไป สิไปหากับไปบ่ได้เนาะเพราะว่าเพิ่นคาลูกน้อย
แม่น ยากลูกน้อย
เจ้า
ก็คือมื้อนี้เฮามาก็ได้เห็น เพื่อนเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็
โดย
เมื่อก่อนเขาไปหน้า
มีโอกาสแม่นมีโอกาสได้มาเห็นเพื่อนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาไปสองเทื่อก็ยัง
เดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะ
เจ้า ได้ว่า
เฮือนนี่เฮือนเจ้าเองบ่หรือว่าเฮือนพ่อเฮือนแม่
เฮือนพ่อเฮือนแม่
อ๋อตอนนี้ยังอยู่นำกันจักคนนำครอบครัวเจ้าน่ะ
สองครอบครัวเลย
สองครอบครัวนี่มาพักอยู่นำกันนี่เลย
อยู่
โดย
กับเอื้อยเนาะ
โดย
อ๋อ
ถามแม่นเจ้าได้เนาะ
คำ
โดย
โอ้เจ้าเจ้า
เลย
เพราะว่า
เอาจะหน่อยตก
เฮือนพ่อเฮือนแม่เฮือนโคกเฮือนเข้าแล้วไผบ่มีหม่องไปแล้วมาอยู่นี่ก่อน
โดย
ทราบว่ามีเฮือนเป็นของเจ้าของเนาะ
แม่
แบบว่า แบบว่าไผบ่มีบนเพิ่งผ้าสายบนไปนะ
แม่นก็เลยมาพักอยู่กับพ่อแม่ก่อน
มาย่างอยู่บนเฮือนโกเพิ่นเข้าก่อน
โดย
แม่น
โดย
ว่าแหละเนาะเฮาก็ได้มาถ่ายทำทางน้องเพิ่นก็เป็นเคสที่2ที่3แหละเนาะ
โดย
เฮาก็ได้ฮู้ได้ทราบนำแหละพี่น้องเนาะก็มื้อนี้เฮาก็เข้ามาทางน้องเพิ่นก็ มายินดีนะเพิ่นเนาะดีอกดีใจนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามีทาง
แม่น
FC ของบ่าวสุกนาเพิ่นเนาะ
โดย
เจ้า
เพิ่นได้มามอบเงินจำนวนหนึ่งให้น้องเพิ่นเนาะ
แม่
ทางทีมงานเฮาก็ได้มานำกันพี่น้องก็ได้มายินดีนำเพิ่นเพราะ
โดย
ก็ดีอกดีใจนะเพิ่น
ว่า ดีอกดีใจนำเพิ่น
ที่ว่ามีผู้รักผู้ใหญ่เข้ามาแล้วเนาะน้องเนาะ
โด ย
โดย
โดย
ใหญ่มาซอยเดือทางครอบครัวเพิ่น
เป็นอะไรความรู้สึกของเจ้า
ดี
ก็ดีใจ
โอ้
ดีใจแฮง
ย บ่
จน เว้าหยังก็บ่ออก
โอ้
โดยเพราะ
แม่
บ่เคยได้ไปซี่เนาะ
บ่เคยได้แบบซี้
แม่น
ปกตินี่เฮามาหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่เพื่อสิได้ซ้ำนี่ประมาณจักมื้อจักนั่นน่ะเอาไป
ก็หลายเดือน
โอ้เป็นเดือนพุ่นบ่
โอ้
โดย
โอ้
หลายเดือนพุ่นว่ะ
ธรรมดาพี่น้องเนาะ
อ๋อ
ก็คือว่าแหละแบบมีแต่งานก็มีแต่ไปหารับจ้างเกี่ยวข้าวสิเนาะ
เกี่ยวครับ
โดย
โดย
ก็วันหนึ่ง 60-70
ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวมาก็ ลูกอยากแล้วก็ซื้อให้ลูกกินก็บ่ได้เก็บบัดนี้
ก็เบิดไป ก็บ่ได้เก็บเนาะ
พอดียันมาน่ะชื่อเดี๋ยวเบิดเด้อไปจักเนาะ
โดย
เงินมื้อต่อมื้อน่ะ
เงิน 70เนาะ
โอ้ยมันหักสิเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เจ้า
50-60 เนาะ
ค่า
โดย
ขนมเนาะ
60-70
ค่าขนมให้ลูกลูกว่ากำลังกิน
ขนม
ซ้ำนี่นะ
แม่น
นมกล่องหนึ่งก็เฮา10,000นับจัก
แม่น
เนาะ
โดย
ปัจจุบันนี่แพงของแพงจังมัน
บัดนี้แหละน้องก็ได้เงินมาแบบนี้ก็ได้เป็นก้อนเนาะ
โดย
คือว่าโอ้ดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นสิไปเฮ็ดหยังเด้บัดนี้เนาะ
แม่น
เพิ่นอยากได้ตั้ง
ถ้า
โอ
เอ้อ
เพิ่นอยากได้ตั้ง
ลูกสาวบ่
โดย
อยากได้ตั้งคำพี่น้อง
รู้จักอย่างได้เนาะ
โดย
เนาะ
ก็
เพราะ
เพิ่นบอกกินนี่บ่
แบบว่าแม่นความเพิ่นอยู่เนาะแบบ
อืม
โดย
ว่าซื้อแล้วก็ส่งหูนเนาะ
แม่น
ส่งหูนนะพอดีเป็นที่ระลึกเป็นที่ระลึกของลูกเด้
โดยชื่อไว้ให้เพิ่น
โดย
แม่นเป็น
พอดี
แม่ชื่อให้
ของขวัญให้ลูกซะเนาะ
แม่นเป็นของขวัญให้ลูกเลย
โดย
แม่น
เจ้า
ป้าถือว่า
อืม
หับขวัญเลยได้นี่เนาะ
แม่น
โดย
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย
อื ม
โอ้
เพิ่นมาบอกกินนี่
ดีใจบ่ลูก
ดีใจว่าจะได้
เพิ่นเห็นเงินแล้วเพิ่นย่างมาบอกว่าอยากได้ตั้ง
ด่างนะ
โอ
โอ
อืม้
เมื่อกี้นี่บ่
้
โดย
อ่
อื
อืม
าพี่น้องเอ้ยเห็นเงินนะก็บอกแม่
ม อืม
โดย
อยากได้แต่ตั้งอย่างเดียวบ่นะ
รู้จักอยากได้เนาะ
<laughs>
น้อยสำนี้ยังฮู้จักอยากได้เนาะ
อืม
อืม
แสดงว่าอยากได้แนวจำเป็นอยู่เนาะ
โดย
แม่น
ธรรมดาพี่น้องเนาะ
ใครกลัวเพิ่นเลยว่าเฮาสิไปซื้อกระต้มขนมซื้อแบบแนวอื่นเนาะ
อืม เด็กน้อยเนาะ
แม่น
ปกติก็สิคิดนั่นน่ะ
เด็กน้อยสำนี้ถือว่ามีความคิดดีเด้
แม่น
จงจักอยากได้เป็นของตัวเองเนาะ
เฮา แม่น เฮาซื้อคำไว้นี่เฮาก็ ดีอีกอย่างหนึ่งเนาะ
แม่น เวลาเราจำเป็นเนาะ
แม่น
โดย
เราจำเป็นเราหาใส่บ่ได้ก็พอได้แก้ไขเนาะ
เราได้แก้ไข แม่นก็ได้แก้ไขพี่น้องเนาะ
เจ้า
ก็คือว่าอันคือได้ยินว่าสิไปย้ายเมื่อทางบ้านเนาะเมื่อเกี่ยวข้าวบ่
โดยเมื่อเกี่ยวข้าว
อันนั้นอันนั้นน่ะคือว่าบ้านผัวบ่
โดย
อ๋อแบบว่าผัวเสียแล้วก็ยังอยู่นำปู่นำย่าอยู่
โดย
ก็ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนานํเพิ่นอยู่
โดย
ก็เลยว่ามันเดี๋ยวนี้น่ะมาเกี่ยวข้าวซอยเอื้อย
โดย
ทางเอื้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
แล้วเรียบร้อยแล้ว
ก็สิไปเมื่อเกี่ยวข้าวซอยทางย่าเนาะ
โดย
อื
บัดเกี่ยวแล้วล่ะสิมาพี่บ่อน
ม
โดย
หลังจากมาเนี่ยเพิ่นสิ
อืม มาอยู่เลยบ่
มาอยู่เลย
โอ
โอ้
แบ้บมาอาศัยทั้ง
แบบบ่กลับเมื่ออยู่พุ่นแล้ววันนี้นะ
โดย
มาอาศัยอยู่ทั้งพี่ทั้งน้องทั้งนี่เนาะ
เจ้า
นี่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพ่อไว้ว่าเทื่อเพิ่นได้ปั้นข้าวปั้นน้ำให้บ่
โดย
ปันบ่
ก็ยังบ่ฮู้
อ๋อแต่ว่าเรื่องปันข้าวปันน้ำยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
โอ้ถ้าว่าเฮาเฮ็ดนำเพิ่นหากสิปันให้อยู่ดอกเนาะ
เออเพิ่น ให้อยู่แล้ว
โดย
เพิ่นก็ปันให้อยู่
เพิ่นก็บ่ใจดำปานนั้นนะว่าหลานเพิ่นก็
อืม
โดย
เนาะ
แม่น
เจ้าเจ้าเจ้า
แล้วก็สิได้ย้ายครัวมาอยู่บ้านเกิดที่บ้านนี่
โดย
อยู่นำเอื้อยนำ
โดย
แต่ว่าปันบ่ปันก็ย่านะเนาะเฮาก็
นี่เฮาเนาะ
โดย
โดย
บ่ปันก็ย่าเพิ่นเฮาก็เพียงเฮาก็อยากมาเนาะ
ตัดสินใจมาเนาะมา
โดย
เพิ่นบ่ห้ามบ่
ก็ห้ามอยู่แต่เพิ่นก็ แล้วแต่ใจเฮาเพิ่นว่า
โอ
อื้ ม
ก็ว่าเพิ่นให้อยู่ก็จักสิอยู่นำไผบัดเนาะเฮาก็บ่แม่นลูกเพิ่นเฮ็ดหยังก็
โดย
แม่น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 
ยากยากแน่เกรงใจเพิ่นเนาะ
แม่น
โดย
มันบ่คืออยู่เรือนเฮา
แม่น
คืออยู่กับอัน
เจ้า ผัว
ลูกผัวเนาะ
โดยโดย
ผัวเฮาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เออ
คันว่ามีลูกมีผัวยังว่าเฮาสิได้อยู่กับลูกกับผัวนะ
แม่น
โดย
อันนี้แหละ
มีลูกผัวก็บ่อยู่แล้วเฮาก็มาตั้งหลักอยู่เรือนเฮา
โดย
โดยยังเทื่อมีผู้มักผู้ฮักก็เอาไว้เว้าบ่ได้แล้วเนาะ
เจ้า
แม่นแม่นแม่น
<laughs> มีผู้มักผู้ฮักก็โอ้ยก็พร้อมสิสร้างครอบสร้างครัวได้เนาะน้องเนาะ
โดย
โดย
โดยเพราะว่าพอมีผู้มาเลี้ยงลูกซอยว่าซั่นซะ
โดย
อืม
ก็มีผู้ฮักหลายอยู่ดอกเนาะ FC เฮาก็ติดต่อมาหลายอยู่เนาะ
แต่ว่าค่าเฮาสัมภาษณ์มานี่
สนใจเพิ่นเนาะ
เด้อ
ก็มีคนที่โทร FC โทรมาดินน้ำอยู่บ่
ก็โทรมาสองคนสามคน
อ๋อ
เออ แต่น้องก็บอกว่าหับน้องได้อยู่บ่
โอ
โดย
เพิ่นก็ถามว่า
โอ้้
เออก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนเพิ่นว่า
โอ้แม่นความเพิ่นอยู่เนาะ
เออ โดยก็คุยกันไปเบิ่งนั่นแหละเนาะ
โดย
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 เจ้า
ก็ค่อยคุยค่อยเป็นค่อยไป
มันก็ แม่นเนาะ
เจ้า
คนเฮาหากะ คุยกันนำเทื่อเนาะใช่ตกลงว่า
โดย
ปุ๊บปั๊บโลกก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
เอา
โดย
ใช่เอาปุ๊บปั๊บเพิ่นก็บ่ว่าละวะเนาะ
คุยกันไปก่อน
อืม
ว่าชีวิตคู่
แต่เพิ่นก็ถามอยู่บ่เพิ่นก็ถามว่าฮักเพิ่นบ่ น้องก็ยังตอบบ่ได้น้องว่า
แม่น
หาก็คุยเนาะ
โดย
เจ้าแม่นๆๆเอาหาก็คุย
หากสิคุยสิให้ตอบก็บ่ว่าละวะเนาะ
โดย
ใช่ว่ามักฮักเลยมันก็คือสิบ่แม่นความจริงอะเนาะแบบคือตั๋วซั่นนะ
แม่น
โดยจังได๋เพิ่น
โดย
คนหากะจักจะให้เว้าว่ามักฮักกันก็บ่ได้เนาะ
ว่าว่า เอ้า หากก็คุยกันคือสิบอกว่าฮักว่าสินะ
<laughs> เจ้าเจ้า
อืม
น้องก็บอกว่าน้องก็ยังว่าบ่ได้สิ เพิ่นว่าเอิ้นอ้ายเข้าใจเพิ่นว่า
อ๋อ
บ่อย่างก็คุยกันได้เดือนหนึ่งสองเดือนก่อนเนาะ
อืมเจ้า
โดย น้องก็ว่าลองคุยกันเบิ่งว่าจะหน่อย จะหน่อยว่า บอกว่าฮักเพิ่นว่าตัวกันอยากได้เงินบ่นี่
แม่นเนาะ
เออเจ้าเจ้า
แม่น
น้องก็คิดไปหลายไปชี้
โดยคันเฮาสิว่าว่ามักเพิ่นก็สิคิดอยู่เนาะว่าโอ้ยคือมักไว้แท้บ่แม่นคนหาเงินบ่แบบนี้แหละเนาะ
โดย
เจ้า
โดย
บาง FC เพิ่นก็ว่าโทรมาก็ มันก็ น้องบ่รับสายอยู่ซั่นมันก็เป็นแบบใดคือว่ามันก็
เดี๋ยวนานฮับเป็นเพื่อนสิเนาะเนาะ
จั่งใด นานฮับหรือว่าจั่งใด
นอน
มันก็
มันเป็นหยังเนาะ
นานหับเพิ่นก็ฉันน้องบ่ได้หับแม่น ลูกเบิ่งโท
เ
โอ้ลูกลิ้น
รศัพท์ น้องก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
โอ
อื้
แต่ว่าลูกยังน้อยเราต้องเอาโทรศัพท์ให้เขาดิ้นก่อน
ม เอาโทรศัพท์
โดย
เราจังได้เฮ็ดหันเฮ็ดนี้
ยั่วก่อนเนาะ
โดย
ซั่นก็วางบ่ได้
<laughs> จะได้ติดตลอดเนาะ
แม่นก็คือแบบนี้แหละเนาะ
เจ้า
นั่นน่ะเนาะก็นอนนำเอิกเพิ่นอยู่
ก็คือเพิ่นนี่แหละนะตอนนี้ก็สิปลุกนอนก็บ่ได้
เนาะ แม่น
<laughs>
ให้ตื่นโลดเพิ่นว่า
โดย
ทีมงานเราก็มาสัมภาษณ์เพิ่นก็
เลย
คันว่าสิแบบว่ารับมักฮักโดนก็บ่เป็นเนาะเพราะว่าเราก็เคยมีประสบการณ์มาแล้วเนาะ
โดย
โดย เราก็บ่
เพราะว่าเราก็อยากเลือกเบิ่งคักแน่เนาะเพราะว่า
เรา เราก็ต้องดูใจกันไปโดนๆก่อนเพราะว่าเราก็เป็นทั้งห้างเป็นทั้งหมายแล้วเนาะ
แม่น
เจ้า
ประสบการณ์ก็ถือว่า หนักหน่วงสมควรพี่น้องเนาะ
แม่น
อืม ก็อยากดูกันไปสักพักหนึ่งก็ดีคือกันนะน้องเนาะ
แม่นนะ
โดย
โดยกับบ่พาตัดสินใจ
โดย FC เฮาถ้ามักฮักน้องเพิ่นก็ใจเย็นๆเนาะ
แม่น
เจ้า
คบกันไปก่อนพี่น้อง
อ่า
คบหาดูใจน้องเพิ่นไปก่อนเบิ่งไปเรื่อยๆบางทีน้องเพิ่นก็ยากอันใดคือว่าเนาะเพิ่นอยู่คนเดียว
โดย
การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินทำมาหากินก็คือว่าแหละบางเทื่อก็ไปรับจ้างเนาะ ปาโทรศัพท์เมียนก็บ่ได้รับว่าซั่น
โดย
ก็จะคิดว่าน้องเพิ่นบ่รับสายในนั้นแนวนี้เนาะรังเกียจหยังก็บ่แม่น
โอ้ แม่นก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ
แต่ว่า โดยขอโทษขออภัยนำ
โดยเพราะว่า โอ้ยมันก็ค่อนข้างยากเนาะมันเป็นการส่วนตัวเนาะ
โดย
โดย
โดย ลูกนี่ถ้าว่าดินโทรศัพท์ยันงอแงอยู่
โดย
<laughs> ปะบ่ได้เลยแหละเนาะ <laughs> เจ้า
เพราะว่าลูกไผได้เนาะ
โดย
โอ้ยน้องนินก็คือกันได้
โดย และทางผู้ใหญ่ที่ว่าฝากเงินมาให้ช่วยเหลือทางน้องนี่ ได้คุยกับนำเพิ่นน่ะบ่
ยัง
โอ้นางนี่บ่ได้คุยเลยเนาะ
โดย
โอ
แบบเพิ่น้เห็นคลิปน้องนะเนาะ
เจ้า
แบบเพิ่นเห็นคลิปน้องนี่ดูสงสาร
ข่อยได้ยินมาว่า เพิ่นหนุ่มไทย
หนุ่มไทยบ่
อ๋อ
แม่นแต่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
โอ้
อืม
หนุ่มไทยแต่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ
แม่นแต่ว่าใจเกินร้อยเนาะ
เนาะใจเกินร้อย
เจ้าว่าแนวใด
โดย
เพราะว่าทั้งเพิ่นก็ยังบ่เคยโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็ยังฝากเงินมาช่วยเหลือทั้งน้องเนาะถือว่าใจเกินร้อย
โดย ถือว่าใจเกินร้อย
ก็เพราะว่าเพิ่นก็
โดย
ได้หนุ่มไทยนี่
เห็นว่าน้องเพิ่นก็ลำบากเลยเนาะก็
เจ้า
โดย
อีดูสงสารเพิ่นก็เลยว่า
เพิ่นอาจสิสงสารน้องเป็นแบบว่าแม่เลี้ยงเดี่ยว
โดยก็เว้าง่ายๆก็เพิ่นก็ใจบุญนั่นแหละเนาะ
โดย
โดย
ช่วยเหลือคนทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย
เพิ่นฝากมานี่เพิ่นฝากไว้ว่า แบบ ช่วยเหลือบ่หรือว่าแบบความหักเนาะเฮาก็ยังบ่ฮู้
โดย
เพราะว่ายังบ่เคยคุยนำเพิ่น
แม่น
โอ
โดย
เพิ่นก็ยังบ่
อีกอย่าง
้
ได้คุยกัน
ทางน้องมันก็ยังบ่คุยจักบ่เคยคุยจักเทื่อ
อืม
โดย
นะ
หากทางเฮาเดาๆคิดว่าช่วงสิ อยากช่วยเหลือทางน้องหลายกว่าเนาะ
เนาะก็สิเป็นสงสารหลาย
แม่น
สงสารหลายกว่า
กว่า
สงสารได้เพราะว่า
โดย
เจ้า
น้องเพิ่นก็มีลูกน้อยทั้งสองคนเนาะ
โดย
เจ้า
บ่มีผู้ดูแลเพิ่นก็อีดูตนสงสาร
ถ้า ว่าเกี่ยวกับความรักนี่เพิ่นต้องติดต่อน้องได้ก่อนเนาะ
แม่น
แต่นี่ว่าเพิ่นก็ยังว่ายังบ่ได้ติดต่อน้องเพิ่นได้โอนเงินมาให้ก่อนพี่น้องเนาะ
แม่นถ้าว่าความฮักนี่มันสิแม่นแบบว่า
โดย
อ่ะข่อยอันว่าเบอร์ข่อยสิเอาเฟซน้องแน่แบบนี้บางคนเนาะ
โดย
เจ้า
ขอเฟซน้องแน่แบบนี้นะ
โดย
แต่นี่เพิ่นบ่ได้ขอเลยมีแต่ว่า
ก่อนคุย
ฝากเงินมาช่วยทางน้องเลยเนาะโอ
แม่น
โดย้
เจ้าเจ้า
เฮาก็ทาง
ด่วนอย่างเดียว
ด่วนอย่างเดียว
ทีมงานเฮาก็ขอขอบคุญขอบคุณทางอ้ายเพิ่นนำเนาะ
โดย
ที่
โดย
ดูสงสารครอบครัวน้องเพิ่นทางเฮาก็มาดีอกดีใจนำ ที่เห็นน้องเพิ่นได้มีรอยยิ้มนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่า
โดย แม่น
เจ้า
ได้รับเงิน
<laughs>
แต่ละมื้อโศกเศร้าคู่มื้อ
พี่น้อง โดย
คิดได้แล้วน้องเนาะ
โดย
แต่ละมื้อมาโอ้กูสิไปหา
โอ้แม่นแม่น
ก็คือแล้วสิหาหยังเด้มาให้ลูก
หยังเด้มาให้ลูกเนาะ
โดย
กินเนาะ
แม่น
หาเงินหาคำจะได้มาซื้อนมซื้อขนมให้ลูกว่าซั่นเนาะ
ถ้าว่าเฮาอยากปะไปหาไอ้ดีบัดสิปะบ่ได้ลูกเนาะลูกบัดยังน้อยเด้
โดย โดย
น้องก็คิดหนักเลยบัดนี้
อืม
นะ
แม่น
จักสิ
สมมุติว่าอยากไปเมืองไทยสิเนาะไผสิเอาลูกให้อีกบัดนี้
เจ้า แม่น
หั้นนะคือจะไปอยู่บ่
ก็คิดจะไปหั้นแหละ
อื
แต่
ม
แต่บ่มีผู้เอาลูกให้
มันไปบ่ได้เนาะ
บ่มีผู้เอาลูกเนาะ
โอ้
อืม
คือว่าถ้าคันว่าซ้ำทางลูกสาวนี่สิไข้นิดนึงเนาะ
โดย
พอเราอยู่น้ำเอื้อยก็ไข้นิดนึงแต่ว่าผู้น้อยติพี่น้องเอ้
เจ้า
ยน้อยๆ
ไปก็สิไปนำผู้นี้นะ
ผู้นี้นะ
โดย
บ่ลูกคันแม่ไปเจ้าสิไปนำ
สิปะผู้น้อยไว้
<laughs>
บ่ โอ้เจ้าคือบ่อยู่นำป้า
คือบ่เอาน้องคือบ่ถาเอาน้องนี่
อยู่เอาน้องเป็นหยัง คิดฮอดแม่บ่
แพงบ่แม่แม่แพงบ่
แพงแม่บ่ หอมแก้มดู
เออหอมแก้มแม่จะแพงแม่นะ <laughs> เอ้ยบ่เป็นบ่นี่
เพิ่นก็แบบอายๆพี่น้องเนาะเพิ่น
กล้องยังว่าบ่เก่งปานใด
แม่นเพราะว่าเพิ่นหากะเข้ากล้องเด้
อืม
โดย อ่ะกะสั้นทางเฮาเนาะว่าพ่อเนาะ
เจ้า
กะสิได้ สิบ่รบกวนทางน้องได้เนาะเพราะว่าทางลูกเพิ่นกะ
นอน
เบิ่งสภาพเลยพ่อ
เจ้า
อุ้มลูกนอนคาตักพี่น้องเอ้ยโอ้ยคันแม่นโป่งเพิ่นให้บ่
โดย
โอ้
นอนกลางคืนเพิ่นก็นอนเต็งแขนไว้
เต็งแบบนี้กลางคืนกะ
เราเคยนอนแบบนี้เนาะ
โดยฉันเอาออกกะตื่นเลย
อืมเจ้าเจ้า
บ่นอน
โดยถือว่าเพิ่นกะแบบว่าระวังแม่ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
นั่นแม่ไปปะ
แบบไปบุญไปซินนี่กะปะบ่ได้เนาะ
โดยบ่เคยไป
บุญจริงก็สิบ่ได้ไปทางใดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็สิบ่รบกวนน้องหลายเพราะว่าให้เอาลูกขึ้นนอนซะเนาะโดยสบายดีเด้อ
สบายดี โอเคนะพ่อแม่พี่น้อง
มาแล้วแม่
ทางเฮากะ สิได้มารีวิวทางเฮือนเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นอยู่นี่ก็เป็นเฮือนกกเฮือนเข้าของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮือนเพิ่นก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอบมุกขอบคุณหรือว่าผู้ใหญ่ใจดี ที่มาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวสีพองเนาะแต่ต้นจนจบเนาะขอบมุกขอบคุณหลายๆเนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งและบ่าวสีพองก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ และฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวสีพองเด้อนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อ เป็นกำลังใจให้บ่าวสีพองเนาะและพี่น้องเบิ่งอยู่ทางใดก็ให้คอมเมนต์กันทักทายกันเข้ามาเนี่ยเนาะบอก มาบอกบ่าวสีพองแน่ว่าเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดเนาะให้ทักทายกันเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เฮากะสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงมาสู่สู่คน ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ